พี่น้องตอนนี้ก็ฮอดวัดหลวงปู่ทิมแล้วเนาะค่ะ วัดระหาดไร่เนาะค่ะพี่น้อง จังหวัดระยองเนาะค่ะ พระเกจิแห่งจังหวัดระยองเนาะค่ะพี่น้อง จะคือจังใดล่ะพี่น้องมื้อนี้มาทำบุญอยู่วัดระหารไร่อยู่ซื่อกะคือสิมาแบบเฉยๆนี่ล่ะ มื้อแลงผู้ใดที่จะไปตำน้อย หรือว่าตำลาวก็ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางก็จะให้ช่วงเย็นๆเนาะค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะกับพี่น้องที่ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะ เดี๋ยวจะหมุนให้เบิ่งอยู่พี่น้องมื้อนี้บ่มีตากล้องเนาะค่ะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยเด้อ กะสิถ่ายให้เบิ่งเท่าที่ถ่ายให้เบิ่งได้เนาะค่ะข้อยเป็นคนที่แบบขี้คร้านตั่วบ่มีคนถือกล้องให้แล้วขี้คร้านโลด ทุกสิ่งทุกอย่างบ่แม่นเรื่องบังเอิญเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ไปถวายผ้าไตรมาเนาะค่ะพี่น้อง ผ้าไตรปัจจัยเนาะค่ะ ตามกำลังเนาะค่ะที่เฮาได้จากโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง แดด เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มอยู่พอปานนั้นก็ขอให้โชคดีค่ะพี่น้องวันที่ สิบหกเนาะค่ะ กรกฎาเนาะค่ะ ก่อนวันเกิดเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้แตกสามตัวตรงเนาะค่ะก็จะพยายามเนาะค่ะสำหรับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ จะพยายามเนาะค่ะให้พี่น้องได้โชคลาภเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง แต่ใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะศรัทธาอย่างเดียวบ่ได้เนาะค่ะศรัทธาก็ต้องทำบุญนำเนาะค่ะบ่แม่นศรัทธาอย่างเดียวทำบุญสร้างบารมีให้เจ้าของนำเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นองค์หลวงปู่ทิมเนาะค่ะ องค์ใหญ่เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาขึ้นไปสักการะขอพรเนาะค่ะ จักสิหมุนจั่งใดล่ะ เดี๋ยวเด้อข้อยสิแพนกล้องให้เบิ่ง ข้างหลังก็จะเป็นเนาะค่ะ วัตถุมงคลเนาะค่ะพี่น้องของหลวงปู่ทิมเนาะค่ะพี่น้องไว้ให้เช่าบูชาเนาะค่ะพี่น้องก็จะประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนเด้อพี่น้อง
อนุโมทนาสาธุบุญอีกครั้งค่ะพี่น้องผู้ใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้มากด้วยโชคลาภวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้เนาะค่ะยึดเลขวัดเขาสิงโตเป็นหลักเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะตะเวนทำบุญเบิ่งความสวยงามตามวัดวารามเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องผู้ใดเห็นคลิปแล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันได้เนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นบริเวณวัดเนาะค่ะพี่น้องทางวัดก็จะค่อนข้างที่จะบรรยากาศเนาะค่ะร่มรื่นเนาะค่ะพี่น้องเย็นสบายเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องอำนวยความสะดวกก็ครบเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารเนาะค่ะห้องนงห้องน้ำก็สะอาดเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบก็บ่ได้เดินทางมาทำบุญวัดละหารไร่นานแล้วเนาะค่ะก็พอสมควรค่ะพี่น้องประมาณครึ่งปีแล้วพี่น้องบ่ได้แวะมาตั้งแต่ปีใหม่พู้นล่ะปกติแล้วปีที่แล้วน่ะเจี๊ยบมาบ่อยบ่อยมากค่ะเพราะว่าทุกๆครั้งที่เดินทางมาขอพร ก็ประสบอ่าความสำเร็จเนาะค่ะรวดเร็วทันใจบ่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภหน้าที่การงานเนาะค่ะมาขอเพิ่งบารมีหลวงปู่ทิมเนาะค่ะหลวงปู่เมตตาเมตตาลูกหลานทุกคนค่ะที่มาขอโชคขอลาภหรือว่าขอหน้าที่การงานอยากให้พี่น้องลองมาทำบุญแล้วก็ลองมาสัมผัสเบิ่งเนาะค่ะกับบรรยากาศทางวัดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องขึ้นไปสักการะเนาะค่ะรูปหล่อหลวงปู่ทิมเนาะค่ะองค์ใหญ่แรงค่ะพี่น้องตั้งตระหง่าอยู่เนาะค่ะอยู่กลางวัดเนาะค่ะพี่น้อง มาทุกครั้งเนาะค่ะพี่น้องก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ปลื้มปิติทุกครั้งเนาะค่ะในการเดินทางอ่ามาทำบุญเนาะค่ะอยู่วัดหลวงปู่ทิมเนาะค่ะพี่น้องเมื่อกี้ก็ถวายสังฆทานเนาะค่ะทำบุญกับทางวัดเนาะค่ะตามจุดต่างๆเนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะข้างบนเนาะค่ะพี่น้องสวยงามแล้วก็เงียบสงบค่ะพี่น้องศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะพี่น้องลองมาเบิ่งค่ะ ไปขอพรหม้องใดบ่สำเร็จ ไปขอพรหม้องใดบ่ได้สมใจปรารถนาลองมาค่ะ บารมีหลวงปู่ทิม วัดระหาดไร่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะในการตั้งจิตอธิษฐานพี่น้องอยากได้หยังก็อธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันแล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆกันค่ะพี่น้องศรัทธาค่ะศรัทธามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอแล้วก็เกิดได้ทุกที่ทุกเวลาเนาะค่ะสำหรับคนที่มีศรัทธาแรงหยังก็บ่สู้แรงศรัทธาเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบเป็นคนที่ศรัทธาต่อคุณงามความดีศรัทธาต่อเรื่องบุญบาปแรงเนาะค่ะพี่น้องบุญบาปนี่เว้นได้ก็เว้นเนาะค่ะเรื่องบาปบุญนี่ให้ขยันสร้าง บาปนี่ก็ให้ขยันเว้นเนาะค่ะพี่น้องก็ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องผู้ใดเฮ็ดได้มันก็ดีเนาะค่ะผู้ใดทำบุญบารมีได้มันก็ดีกับเจ้าของมันบ่ดีกับผู้ใดดอกพี่น้องชีวิตเจี๊ยบบ่มีหยังมากมายค่ะนอกเหนือจากการทำงานก็ทำบุญเนาะค่ะพี่น้องก็อยู่แค่นี้ล่ะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเดินสายทำบุญเนาะค่ะเพื่อที่จะสะสมแต้มบุญไปเบิกเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะผู้ใดทำบุญก็อยากมีโชคมีลาภผู้ใดทำบุญก็อยากถูกหวยกันทั้งนั้นเนาะค่ะรวมถึงตัวเจี๊ยบเนาะค่ะถ้าเราบ่มีบุญเฮ็ดจั่งใดเราก็บ่ถูกดอกค่ะพี่น้องตัวเลขโชคลาภถ้าเรามีบุญหยิบหวยตัวใดมันก็ออกเนาะค่ะเจี๊ยบก็ขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะกับพี่น้องเนาะค่ะที่ร่วมทำบุญมาที่ยังศรัทธาในตัวเจี๊ยบเนาะค่ะงวดหน้าก็เช่นเก่าเช่นเดิมเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภเบิดสุผู้สุคนค่ะสำหรับผู้ใดที่ร่วมสร้างบุญสร้างบารมีค่ะน้อมจิตน้อมใจน้อมอนุโมทนาสาธุบุญอีกครั้งค่ะพี่น้องรวยๆค่ะ